เมนูไข่ต้มดองซีอิ๊วขอบอกเลยว่ามันอร่อยสุดๆ อร่อยเกินคาดมากกับไข่ต้มดองซีอิ๊วค่ะ ทำก็ง่ายมาเริ่มกันเลยนะคะ อย่างแรกนะคะ เราต้มน้ำให้เดือดใส่เกลือลงไปเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ใส่ไข่ไก่ลงไปต้มประมาณ 7-8 นาทีนะคะ ต้มพอไข่สุกนะคะ เราก็เอาไปแช่น้ำทิ้งไว้ให้มันคลายความร้อนนะคะ จากนั้นเรามาทำน้ำดองซีอิ๊วกันเลยค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำเปล่าลงไป1ถ้วยนะคะ ตามด้วยซีอิ๊วขาว 5 ช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วดำ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทราย 2 ช้อนโต๊ะ และน้ำส้มสายชูครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ คนให้ทุกอย่างละลายแล้วพักทิ้งไว้ให้เย็นนะคะ พอไข่คลายความร้อนมาปอกไข่กันเลยนะคะ จากนั้นนำไข่เรียงใส่กล่อง แล้วเทน้ำดองลงไปค่ะ
Wow.
โรยปิดท้ายด้วยกระเทียมซอยและพริกซอยแบบจัดเต็มไปเลยค่ะ ปิดฝาแล้วนำแช่ตู้เย็นทิ้งไว้ 5-6 ชั่วโมง แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ น้ำดองใครจะเอาไปดองกุ้งหรือแซลมอนก็ได้นะคะ พร้อมกินแล้วจ้า เมนูไข่ต้มดองซีอิ๊วขอบอกเลยว่ามันอร่อยสุดๆ ถ้าจะให้ดีกินคู่กับข้าวสวยร้อนๆ 10 เต็ม 10 ไม่มีหักเลยค่ะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ